สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Bluetooth Auto Connect Priority รุ่น Smart 1 นะครับ ผม เชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วนะครับ กับจอรุ่น Smart 1 ครับ Auto Connect ยังไง หลังจากที่เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้ว จะมีสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาแล้วครับผมเชื่อมต่อแล้วครับ ไม่ต้องยุ่งยากมาเชื่อมต่อทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ ชีวิตเราจะได้ สะดวกสบายเรียบง่ายขึ้น นะครับลองเข้าไปดูในบลูทูธนะครับ มีอะไรบ้าง สถานะสัญญาณโทรศัพท์แบตเตอรี่นะครับ โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ 100%แล้วก็ ข้อมูลในโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรของเรา auto tune เหมือนกันนะครับ สัญญาหมายเลขโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกล่าสุดนะครับผม Bluetooth Music พร้อมใช้งาน ขับขี่ปลอดภัยทุกครั้งครับ ใช้บลูทูธ ขอบคุณครับจาก Priority ครับ